สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมจะพาท่านผู้ชมมาทานอาหารสเปนนะครับ เอาตรงๆนะ ปกติผมไม่ค่อยได้ทานอาหารสเปน เพราะว่า ผมเป็นลูกครึ่งอิตาลีใช่ไหมมันก็จะกินอาหารอิตาลีเป็นหลักไงแต่ว่าอาหารอิตาลีกับสเปนไม่เหมือนกันเลยนะ แต่มันยังมีความที่แบบรู้สึกเป็นเพื่อนบ้านกันก็ชอบไปกินอาหารของเขาบ้างอ่ะนึกออกว่า จริงๆอาหารสเปนเป็นอาหารที่อร่อยมากแล้วก็เรื่องราวจะเยอะมากที่ผมชอบคือตอนที่ผมไปสเปนทีไรอ่ะ มันจะรู้สึกว่าแต่ละเมืองที่เราไปกินอาหารก็จะไม่เหมือนกัน แล้วอาหารมันมีเหมือนแบบ ผสมผสานของแบบวัฒนธรรมหลายประเทศมากที่มันเจ๋งมากนะ แต่ที่ผมชอบคือร้านเขาอยู่ตรงศาลาแดงปะ เนี่ยเดี๋ยวผมปักหมุดไว้ให้แล้วกันเพราะว่ามันมาแบบงงๆนิดนึงแต่ว่าโอเค แต่ที่ผมชอบคืออะไรรู้ว่านี่คือร้านอาหารสเปนนะครับแล้วนี่คือร้านส้มตำนะครับถ้าใครนะที่เป็นคนสเปนมาได้เมียไทยนะโอ้สบายเลยอะเดินเข้ามาแยกไปร้านนู้นมาร้านนี้ แต่ฝรั่งไปร้านนี้นะ คนไทยมาร้านนี้ มาแต่ร้านสวยมากนะผมชอบเพราะว่ามันรู้สึก feeling เหมือนแบบอบอุ่นอะ feeling แบบมานั่ง chill กับเพื่อน ใครอยากจีบสาวพามาเนี่ยเชื่อผม
I'll be your anything if you'll be the one to take me home. 'Cause right now everything makes me wanna leave this place and roam. Make me feel alive. Take my hand and run, let me be the one. Let's just take the dive. Night's only begun, don't you think we're done? Don't you think we're done?
Stay safe at Room Quest.
เข้ามาร้านเนี้ยอย่างแรกที่ผมชอบคืออะไรให้ทาย
บาร์
ส้มคิดว่าบาร์รู้ไหมผมชอบอะไร ผมชอบแอร์แบบเขาพยายามทำแบบให้มันแบบพรางไปกับกำแพงซึ่งเจ๋งมากนะเป็นไอเดียที่ดีมาก ตอนนี้อาหารก็มาเรียบร้อยแล้วนะครับผมจะบอกก่อนเลยว่าจริงๆแล้วอ่ะผมเป็นคนทานอาหารสเปนน้อยมากนะผมนับครั้งได้เลยนะตั้งแต่เด็กจนโตเลยนะผมคิดว่าผมทานไม่ถึง10 ครั้งอะ
ไม่ถึงเลยเหรอพี่
ไม่ถึง 10 ครั้ง ขนาดตอนผมไปสเปน ผมกินอาหารไทย
ไปสเปน
แล้วกินอาหารไทยแต่จำได้เลยว่าคนสเปนทำต้มยำกุ้งได้เหมือนแกงส้มที่สุดจำได้ไหมที่ผมชอบพูดว่าฝรั่งชอบทำต้มยำกุ้งเป็นแกงส้มอ่ะ ที่คำพูดนั้นน่ะมาจากตอนไปบาร์เซโลนาเนี่ยแหละมันมีร้านอาหารไทยทำ ต้มยำอ่ะคิดในใจก็อร่อยแน่นอนกินเสร็จปั๊บมันคือแกงส้มอ่ะมึงเรียกชื่อผิดแน่นอนอ่ะสลับกันอ่ะ แต่นั่นแหละผมไม่ค่อยได้ทานอาหารสเปนเพราะตอนเด็กจริงๆมันมีอยู่ไม่กี่ร้านอ่ะ แต่ตอนนี้ผมว่า อาหารสเปนบ้านเรามีเยอะขึ้นนะ เจ้าของร้านเนี้ยเขาเป็นคนไทยนะ แต่เขาอะ ไปเรียนทำอาหารจากสเปนมาเลย ผมเริ่มต้นจากแฮม อันนี้อิเบริโกใช่ไหมครับ48 เดือนนะครับนี่คือแฮมที่ดีที่สุดในโลก
ดีกว่าแบบ
ดีกว่าทุกอย่างใช่ไหมครับ number one แฮมนี่คือแฮมแพงมากนะคือแบบ
หนูอยากรู้ว่ารสชาติเป็นไง
มันมีร้านอาหารบางร้านแค่ใส่ ลงไปในสลัดนิดเดียวคิดสลัด500 600มันเป็นแฮมที่แพงมาก ผมชอบ
รสชาติเป็นไงพี่
อร่อย อร่อยมาก ซาลามี่สเปนนี่เรียกว่าอะไรนะครับ อ๋อซาติชน
เหมือนภาษาไทยเลยอะซอส
มาติชนอย่างเงี้ยเหรอ แต่อร่อยนะครับ ขนมปังนะดีมาก แค่ผม ยังไม่ได้กินอย่างอื่นเลยนะผมกินแค่ขนมปังเนี้ยผมรู้พี่เป็นเชฟที่เก่งมาก ดีมาก ที่อื่นแข็งไปแล้ว นี่คือ original แบบนี้เลย ขนมปังเนี่ยสำคัญมากนะ ถ้าร้านไหนให้ขนมปังไม่อร่อยอ่ะกินข้าวไม่อร่อยแล้วอะ เราประเดิมแล้วเรามาเปิดจากของใหญ่ๆบ้างดีกว่า
ของใหญ่
ตอนแรกมองอย่างอื่นใช่ไหม นี่ อันนี้เรียกว่าอะไรนะครับ ปลาหมึกหอมกับหมึกดำนะครับ โอ้ เนี่ยอร่อย ผมไม่เคยทานอะไรแบบนี้เลยนะ เนี่ยอร่อยมากครับเป็นหมึกดำอ่ะ แล้วเขาใส่ซอสไอโอลี่ไว้ข้างบนอ่ะเขาบอกว่าเข้ากันกับ หมึกของปลาหมึกมาก
จริงด้วย
ตอนแรกผมฟังผมก็คิดว่า แต่ว่าพอมากินแล้ว สุดยอดอ่ะ อร่อยมาก ต้มลองกินดู ใช่ป่ะ
เออว่ะ ตอนแรกไม่
เห็นมันดูแค่นี้นึกว่ารสชาติจะแบบอะไรฮะมันมีรสชาติมีเยอะมากนะ ทุกอย่างมันรวมกันดีอ่ะ ผมรู้ว่าท่านผู้ชมตาอยู่ตรงเนี้ยใช่ไหมในจออ่ะตากำลังเล็งอันนี้อยู่แต่เดี๋ยวค่อย นี่นะครับเขาบอกว่ามันชื่อฮิลดาแต่ผมชอบอยู่นะพริกมาจากบาสมีแอนโชวีด้วย ปลาร้า
ปลาร้าเหรอ
ยุโรปอร่อย
ปลายุโรป
แล้วก็มี olive นะครับ อร่อย มันแบบมันเป็นรสชาติมันเหมือนของดองที่มี ความเผ็ดอยู่ด้วยแต่หอมมากนะ มันเข้ากันดีเมื่อกี้ผมทานทั้งทุกอย่างเข้าไปในปากเลยอ่ะผมว่าอร่อยนะแบบนั้นนะ พยายามอย่าแยกอ่ะ ผมว่าจริงๆร้านเนี้ย เป็นร้านที่กินอาหารชิลๆดีนะเชื่อผมมันเป็นร้านแบบจีบสาวที่ดีมากเพิ่งเจอกันเพิ่งได้คุยกันไม่รู้จะพาไปกินข้าวที่ไหนผมแนะนำพามาที่นี่นะ ผมรู้สึกว่ามันรู้สึกอบอุ่น ร้านไม่ได้ใหญ่มากแต่รู้สึกแบบอยู่ใกล้ชิดกันได้มี ไวน์มีนู่นมีนี่ผมว่าfeeling จะแบบ ได้แล้วก็กินอาหารอย่างเงี้ยสั่งมาเยอะๆแล้วช่วยกันกินได้ลองอะไรใหม่ๆแนะนำพามาที่นี่ work มาก เราลองอันนี้เลยดีกว่า Arroz con bogavante แปลนะครับ
4 ปีที่เรียนมา
ข้าวหน้า lobster ผมบอกแล้วภาษาสเปนเป็นภาษาที่พูดยากเพราะมันไหลลื่น มัน อย่างเงี้ย มันยากมากเลยนะ เรามาลองข้าวหน้า lobster นะครับ ผมว่าเราต้องบอกภาษาไทยนะ เพราะว่าผมว่าคนเข้ามานะ น้อยคน จะ bogavante ได้อะ
ข้าว lobster ครับ
ส่วนข้าวเนี่ยเขาใช้ สต๊อกปลาใช่ไหมครับอันเนี้ยทำมาจากพวกหัวปลาพวกอะไรอย่างเงี้ยครับ
กุ้งแล้วก็พวกหัวปลา แล้วข้าวเป็นข้าวบอบ้า จากสเปน
ร้านนี้อร่อยมาก เชฟเก่งมาก ที่ร้านตอนนี้เขาขาย 2,500 ก็คือจานนี้นะครับ ก็ถือว่าผมว่าราคาดีนะ ถ้าคุณอยากได้โปรโมชั่นของเขาเนี่ยเขาก็จะมีสลัดให้อีกจานหนึ่งแล้วก็มีน้ำองุ่นนะครับ น้ำองุ่นผู้ใหญ่อะ น้ำองุ่นที่ลูกคุณเอาไปโรงเรียนไม่ได้อะ แต่จริงๆผมกินน้ำองุ่นอะตั้งแต่10 ขวบนะ
อืม
พ่อผสมน้ำให้กินแต่
ก็เลยได้แบบว่าภูมิคุ้มกันใช่ไหมพี่
ตอนเด็กชอบกินโค้ก พ่อบอกกินเนี้ย ให้แบบเริ่มแต่มันเป็นเรื่องปกตินะ ที่นั้นเขาก็ทำกันหมดอะนะครับก็เขาก็ให้น้ำองุ่นคุณมานะครับ 3,500ข้าวหน้า lobster สลัดแล้วก็ไวน์ 3,500 คุ้มนะเพราะว่าคุณพามาจีบสาวอะ 3,500 ได้อยู่แล้วแหละ
ได้อะไร
นะ
ได้อะไร
ไม่ได้จ่ายได้อยู่แล้ว <laughs> นี่ผมแบบติวให้เลยนะ เพราะว่าถ้าสมมติคุณสั่งหลายๆอย่างอะผู้หญิงเขาจะรู้สึกแบบเยอะไปมันต้องมีตัวพระเอกชูโรงก่อนคือข้าวหน้า lobster เนี่ยแหละแล้วก็มีน้ำองุ่นแล้วมีสลัดมา คุณเปิดสวยละอะไรนะก็คุณก็ไปสั่งแบบอย่างเงี้ยที่มันมีอะไรให้ลองนิดนึงคืนนั้นคุณโชคดีละ <laughs> ใช่ไหมแต่ lobster ดีมากนะสดอร่อยแล้วเขาปรุงดีมาก แก้มวัวสเปนเรียกว่าอะไรนะครับ
อาริยาดาเดเนระ อาริยาดา
รู้ว่าภาษาอิตาลีเรียกว่า guanciale ภาษาสเปนมาทีขนาดนี้เลย Criada de Tinera โอเค โอ้ นุ่มมากแล้วอะ ละลายในปาก ผมแนะนำเมนูนี้เลย นี่ number one อันนี้อร่อยมากเลยครับ
มันมีอะไรที่พี่ไม่กินนะตอนแรกที่พี่บอก
ซูกินี่ ซูกินี่มันเหมือนแตงกวารสชาติมันอร่อยมากนะ บ้านผมอะ5 คนกินกันชอบกินมาก4 คนผมไม่กินอยู่คนเดียวแต่ผมไม่ชอบเพราะว่าส่วนตัวผมมันเละแล้วตอนเด็กอะเด็กมันไม่ชอบกินผักอยู่แล้วแล้วพ่อบังคับให้กิน เยอะมากต้องกินนี้ถึงจะกินเนื้อกินนู่นกินนี่ได้แล้วผมกินไปผมไม่อยากกินน่ะ ผมก็เลยต้องแบบเอายัดเข้ากางเกงยัดเข้ากางเกงใส่เข้าไปในเสื้ออย่างเงี้ยตลอดเลยแล้วพ่อก็รู้อยู่แล้วอ่ะกางเกงเปียกขนาดนี้ก็โดนตี เดี๋ยวผมยกตัวอย่างอันหนึ่งให้ที่ผมกิน นี่ อันนี้คือ asparagus ภาษาไทยคืออะไรหน่อไม้ฝรั่ง ห่อกับเบคอนแล้วก็มีซอส อันเนี้ยหน่อไม้ฝรั่งผมกินตั้งแต่เด็กเลยรู้ป่ะเพราะว่ากุศโลบายแม่ผมบอกว่า อันเนี้ยพอกินเข้าไปอ่ะมันจะช่วยล้างไตเราฟอกไตเราให้ไตเราแข็งแรงขึ้นแล้วผมชอบเตะฟุตบอลผมชอบอะไรก็อยากให้ร่างกายแข็งแรงฮะแล้วพอกินไปอ่ะ เราก็เชื่อแล้วแหละแต่คือพอเราไปเข้าห้องน้ำอ่ะมันจะมีกลิ่น เราคิดในใจโอ้โหให้มันฟอกจริง เพราะว่ามันมีกลิ่นออกมาไง แต่จริงๆมันไม่ใช่นะ มันไม่ได้ฟอกอะไรเลยที่มันมีกลิ่นเพราะว่าอันเนี้ยมันเข้ามันมีสารนะที่พอเข้าไปผสมกับ น้ำในร่างกายเราอ่ะมันจะสร้างไอ้กลิ่นเหมือนซัลเฟอร์ ออกมามันก็เลยเป็นกลิ่นนั้น
กิน
คนเด็กมันไม่น่ากินใช่แต่ผมชอบมากนะมันเป็นผัก top 5ผมนะเรามาลองอันนี้ดีกว่านะครับ octopus หมึกยักษ์ อันนี้สวยมากเลยนะ รู้ป่ะว่าผมคิดถึงอะไร รู้ใจกูว่า
หนูก็อยากรู้เหมือนกันว่าหนูรู้ใจพี่ป่ะ
ลองคอมเมนต์มาบอกว่าคิดว่าผมนึกถึงอะไรผมจะไม่บอกนะผมจะบอกว่าคุณถูกหรือไม่ ผมนึกถึงอะไรเมื่อกี้ ถ้าคุณคิดว่าคุณรู้ใจผมคุณจะรู้ว่าผมคิดถึงอะไร อร่อย ผมไม่ชอบกินปลาหมึกนะ ทุกคนคงคิดแล้ว มึงไม่ชอบกินหลายอย่างนะฟานผมเป็นคนชอบวัตถุดิบอยู่ในสิ่งที่ผมชอบผมเลยกินพวกนั้นเยอะ อะไรที่ผมไม่ชอบผมก็จะไม่ค่อยกินแต่บางครั้งบางคราวเราจะ เจอวัตถุดิบที่เราอาจจะไม่ได้ชอบอะแต่เขาทำอร่อยจนเราชอบอะจนเราแบบเออชอบอะเนี่ยหนึ่งในนั้น ไม่เหนียว นิ่มรสชาติดีมีรสชาติเผาๆด้วย เดี๋ยวเรามาลองอันนี้ดีกว่า ผมได้2เมนูผมแนะนำเลยนะผมแนะนำอันนี้ กวนชาเล่สเปนอะ <laughs> แล้วก็ ปลาหมึก สองอันแล้วอร่อยมาก ผมคิดว่าอันเนี้ยอร่อยแบบ1 ถึง 10นะ10คือโคตรเลยนะผมคิดว่าตอนแรกตอนดูเฉยๆแล้วฟังที่เขาพูดผมคิดว่าน่าจะประมาณ7ผมกินไปนี่คือ10อ่ะมันเนี้ยอร่อยมาก อันนี้ผมคิดว่า3เพราะว่าผมไม่ชอบกินปลาหมึกอ่ะ อย่างนี้กินไปก็แบบ9อ่ะอร่อยมากเพราะฉะนั้นผมแนะนำ2อันนี้แล้วผมเชื่อว่าท่านผู้ชมต้องชอบแน่นอนนะครับแล้วเรามาลองอันนี้ดีกว่า อันนี้อะไรนะครับ
ฟีเดวะ
เรามากินฟิเดวาดีกว่านะครับภาษาไทยเรียกว่าอะไรพี่ยากิโซบะกุ้งสเปน เราเล่นเราเล่น แต่ต้องกินกับไอโอลี่จริงๆนะครับ นี่คืออะไรครับ
เป็นเส้นสปาเกตตี้ค่ะ เอาไปตัดเสร็จแล้วก็ค่อยเอาไปอบเอาไปอบเสร็จแล้วก็ค่อยมาทำ มาปรุงค่ะ
ทำไมซีฟู้ดร้านนี้สดจังเลยครับ
ใช่ค่ะเขาก็ดี
อ๋อ ดีมากเลยเนี่ย หอยเนี่ย สดมากอะ เหมือนเพิ่งตายเมื่อกี้ จริง เหมือนเพิ่งแบบ เสิร์ฟเลย ผมว่าอร่อยนะ แต่อาจจะเป็นเพราะว่าผมเริ่มอิ่มแล้วอะ อันเนี้ยมันควรจะกินตอนแรกๆอะเพราะว่ามันมีแป้งมีเส้นสปาเกตตี้ตัดเนี่ยเยอะ ถ้าผมเลือกได้แค่3เมนูนะกวนชาเล่สเปนนี่ก่อนนะ ผมรู้ว่าท่านผู้ชมจะต้องคิดนะเรามาดูเสร็จปั๊บดูในคลิปเนี้ยตามจะต้องมาที่กุ้งก่อนเพราะคนไทยบ้ากุ้งมากนี่คือแจ็คสันหวังของอาหารเลยอันนี้ก็ถือว่าดีอันนี้ผมว่ากินกันตอนแรกๆอันนี้มาเบาๆก็ได้นะครับจริงๆแล้วอันนี้ก็ได้นะถ้าคุณแบบยังไม่อยากที่จะแบบ กินใหญ่แบบอันนี้ก็เป็นอันนี้3อันนี้ได้ หรือว่าถ้าคุณอยากกินใหญ่ก็อันนี้ไปเลยเต็มที่ผมว่าโอเคเนี่ยเมนูแนะนำผมเลยเนี่ย แก้มบัวเนี่ยอยากให้ท่านผู้ชมลองถ้าใครเป็นสายเนื้อ กินเลย อันนี้แม่งมันเหมือนแบบรสชาติมันเยอะมากอ่ะมันครบวิธีทำทุกอย่างผมว่าสุดยอดอยู่แล้ว ผมเลือก1 2 3นี้ เรามีข่าวดีจะมาบอกนะครับอ่ะนี่นะครับคือโมฮิโต้ม็อกเทล ถ้าท่านผู้ชมมาที่ร้านนี้นะครับสั่ง กระทะแบบนี้เขาจะมีเป็นข้าวด้วยเป็นเส้นด้วยนะครับก็ถ้าคุณสั่งแบบนี้คุณจะได้ม็อกเทล1อันต่อ1กระทะต้องบอกว่ามาจากช่องเราแล้วก็เนี่ยได้ดูโปรโมชั่นนี้มานะครับไม่อย่างนั้นไม่ได้นะครับอันนี้เราคุยให้ท่านผู้ชมนะครับก็ลองมาดูได้อร่อยมากๆอยู่แล้วนะครับ คุณพาสาวมา คุณประหยัดเป็นหนึ่งอย่างแหละไม่ต้องซื้อน้ำให้สาว ผู้หญิงชอบกินมากเลยม็อกเทลโมฮิโต้เนี่ย ผมอยากให้ท่านผู้ชมมาลองร้านอาหารสเปนดูนะเพราะว่าเอาตรงผมเป็นคนชอบกินอาหารฝรั่งอะผมยังไม่ค่อยได้กินอาหารสเปนเลยอะ แบบเราชอบมองข้ามอาหารสเปนอะนึกออกปะ ผมอยากให้ท่านผู้ชมลองมาลองดูนะครับแล้วก็ร้านนี้ผมว่าเป็นร้านอาหารสเปนที่รู้สึกอบอุ่นนะครับพนักงานและเจ้าของทุกคนเขาก็ดู friendly ดีมีแต่ผู้หญิงอะครับ Woman Power ใช่ไหม นี่แหละเราต้อง support คนแบบนี้นะพลังผู้หญิง อย่าลืมนะครับบอกว่ามาจากช่อง MyQuest สั่งกระทะ1อันนะครับเอากลับไปทำอาหารเองที่บ้านไม่ล้อเล่น ก็ได้โมฮิโต้ม็อกเทลฟรี1แก้วนะครับต่อ1กระทะ มา ทีมงานผม หิวจะตายอยู่แล้วนะครับก็เดี๋ยวให้ทีมงานผมมากินกันแล้วกันเดี๋ยวผมกินใน jamón ibérico เนี่ยต่อ โอเคขอบคุณนะครับสวัสดีครับ
Eyes and fists shut tight for my sleepless nights. Feel it closing in. No holding back, it's time. Wrong in my right mind. Surely I'll come.